ช่วงนี้เห็นกระแสน้ำพริกมาแรงมาก ไปเจอมาเจ้าหนึ่งเห็นว่านำมาใส่มาม่าก็อร่อย เป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังของจังหวัดเชียงใหม่ แม่พยายามกดสั่งหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จสักที งานนี้เลยต้องพึ่งพาตัวเอง งัดสูตรประจำที่ทำอยู่มาปรับใหม่ ทำยังไงบ้างมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการคั่วหอมแดงกับกระเทียมให้เหลืองหอม จากนั้นคั่วพริกชี้ฟ้าแห้งและพริกขี้หนูจนหอม นำมาใส่ในเครื่องปั่น แม่จะใส่กุ้งแห้งป่นลงไปด้วย ช่วยเพิ่มรสชาติ และจะปั่นแค่พอหยาบๆนะคะ เมื่อได้ที่แล้วให้เราปรุงรสด้วย น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา กะปิ เกลือ และน้ำมะขามเปียก แล้วผสมให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วให้นำไปผัดอีกครั้งจนสุกหอม เทใส่กระปุกเก็บไว้ในตู้เย็นได้นานเลยค่ะ สูตรนี้รสชาติจะคล้ายๆกับน้ำพริกตาแดง แต่มีความเผ็ดมากกว่า และมีเนื้อสัมผัสที่หยาบหน่อย แต่ถ้าใครชอบเนื้อแบบเนียนๆ สามารถปั่นให้ละเอียดได้นะคะ แต่แม่ชอบแบบนี้มากกว่า เวลานำมาใส่กับมาม่าจะมีน้ำพริกลอยขึ้นมาให้ได้เคี้ยว หรือใครจะนำไปใส่ในต้มยำ หรือเอาไว้คลุกกับข้าวก็ได้นะ มีน้ำพริกสารพัดนึกติดบ้านไว้อุ่นใจแน่นอนค่ะ